ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขเด็ด เห็นบ่ครับ เลขเด็ดเซียนไชยวาน ครับ แต่ว่าเพิ่นให้มาเป็นล่างนะครับ ล่างวิ่งศูนย์กับสอง มาน้ำกันไหม เอฟ ซี ครับเลขออก สอง เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองครับเลขล่างออกหกหกเนาะครับเนาะ ครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สองท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สองนะครับ ครับของเซียนไชยวานก็ปรากฏว่า ศูนย์กับสองมานำกันนะครับ เป็นว่าบานนี้โค้งสุดท้ายแล้วให้ คือเก่าเนาะครับเนาะแต่ว่าบานนี้พ่อแต้มเฮ็ดเป็นบนล่างไว้เด้อครับเด้อ ครับบนล่างไว้เนาะครับเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าหรอกมันเลขเพิ่นมานำกัน นะครับ เอามาตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะถือว่า สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใกล้แล้วนะครับเนาะเหลืออีกสองมือ นะครับ เตรียมสถานที่ไหมก่อน <laughs> ครับวันที่สิบหก สิบหกตุลาคมนะครับเนาะ สิบหกตุลาคมสองห้าหกหกนะครับ เลขเด็ดเซียนไชยวานครับ ชัดเจนบ่ครับ วันนี้พ่อแต้มเขียนเป็นบนล่างเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งนะครับ งวดนี้เพิ่นให้มา ศูนย์กับเก้านะครับ ศูนย์กับเก้าเน้นที่เก้านะครับ สิมานำกันอีกบ่ศูนย์เก้า ศูนย์กับเก้าครับ ส่วนจับคู่มาเนาะครับเนาะมี ศูนย์สาม ครับ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะครับ หลักเก้านะครับ เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด ครับหกหางคือเก่านะครับแต่ว่ามีเลขสามตัวงวดนี้ ห้าเก้าแปด นะครับ ห้าเก้าแปด ครับสองหางนะครับ แสดงว่าเพิ่นเน้นเก้าแปดกับเก้าสามบ่ครับ เน้นที่เก้านะครับเนาะก็สิมีเก้าแปด เก้าหก เก้าสาม ครับก็ที่ประมาณสามหางนี่แหละเนาะครับเนาะแต่ว่าแต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นนี่เน้นอยู่ที่เก้าแปดกับเก้าสาม ห้าเก้าแปดห้าเก้าสาม นะครับ ครับเอาวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกหกนะครับเนาะถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย กับเลขเด็ดเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับ บนล่างครับวิ่งศูนย์กับเก้าเน้นที่เก้าเนาะครับเนาะ ครับจับคู่กับศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด ครับก็สิเน้นที่เก้ากับเก้าสาม เก้าหก เก้าแปดเนาะครับเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวกับห้าเก้าแปด ห้าเก้าสาม นะครับเหลือเก้าหกครับก็บ่หลายหางเนาะครับเนาะสามหางแต่ละหลัก นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำนะครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเนาะ ครับไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับพ่อแต้มก็ขออวยพรให้เขาเด้องวดนี้งวดที่ผ่านมามานํกันเนาะครับเนาะ ครับ เลขมานำกันก็ได้จับคู่บ่เข้าเนาะครับ เห็นบ่ ศูนย์กับสองมานำกันออกศูนย์สอง นะครับ จับคู่ก็เลยบ่เข้า นะครับ เอางวดนี้ก็ขอให้จับคู่เขาเด้อเด็กเด็ดเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มขอเน้นย้ำนะครับเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับขอให้สุขๆมันๆ กันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อขันมักขันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับวันที่สิบหกตุลาคมนี่ขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเลยครับเด้อ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม